สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อหนึงมื้อเดียวพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องกับซื้อสองซีนนบรรณาให้เก่าพี่น้องมื้อนี้ อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเราจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องก็สบายดี เอาเข้ามาในเมืองพี่น้องมื้อนี้เฮาบ่ได้เอาผ้าปิดปากของเพิ่นเลย เนื่องจากว่า หนวดเฮาลาย <laughs> หนวดลายพี่น้องยากเวียกเฮ็ดใส่ข้าวใส่น้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดทางยาพี่น้อง มื้อนี้เฮาแล้วเกี่ยวข้าวเรียบร้อยที่เขาเมืองพี่น้องมื้อนี้เขามาในเมืองพี่น้อง เขามาซื้อเครื่องซื้อของเขานะพี่น้องซื้อเครื่องเขาห้านเขาแล้วพี่น้องเอ้ยอืม แล้วก็ห่านเขาก็มาฮอดห่านพี่น้อง สาวนิงพี่น้องมาสองคนสาวนิงลูกอุตมาพี่น้องมื้อนี้ มาสองคนเก่าตอนนี้เขา เขาห่านพี่น้องเขาห่านมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถพี่น้องเพราะว่ารถเขามีแต่ใส่งานเขาบ่ได้ ถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจักเทื่อ เพิ่งเต๋อแล้วพี่น้องจนเขาลืมแล้วให้เพิ่นถ่ายให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พี่น้องมื้อนี้ ให้สิไปซื้อเครื่องซื้อของอีกพี่น้องเอ้ย อืม รถฮอนไดห่างๆเท่านี้ละพี่น้องแก่เครื่องแก่ของ <coughs> สร้างคนกำลัง เป็นหันน้ำเหมือน้ำมันพี่น้องเอ้ยถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นแหละ มาหันอยู่ทางใดแล้วก็ไปจับทางพื้นหมดละเออ คือผมมีน้ำมันเครื่องพี่น้องมันว่าที่แห้งเบิดเลยจากแห้งเบิดเลย เออ รถก็ตั้งแต่ข้าวขี้ตมมันบ่ได้ล้างนะรถก็รถเก่าพี่น้อง ก็ขี้ตมก็หลายนะเฮาก็บ่ได้ล้างพร้อมแก่เครื่องแก่ของคันรถเฮานี่ละคันนี่ละพี่น้อง สร้างกำลัง น็อตกำลังเปลี่ยนพี่น้อง ตมพี่น้องตมลายก็ดอก กาบตั้งแต่ข้าวฝนตกลายก็บ่ได้อันนั้น มันน็อตยังบ่ออกพี่น้องน็อตก็เบิ่งขี้ตมพี่น้องเฮาลุย ลุยรถเฮาลุยขี้ตมลุยขี้ดิน บ่ให้เว้าบ่ให้ว่าพี่น้องเอ้ย สายลุยรถบรรทุกพี่น้องแก้เครื่องแก้ของ นะ สไตล์ว่า รีวิวก็แม่นพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งรถบรรทุกเฮาแก้เครื่องแก้ของเฮา รถคนใดคันเดียวเฮานี่แหละพี่น้องเก่าๆรถเฒ่าคนกะเฒ่าพี่น้องเอ้ยอืม อ้อมเบิ่ง มุมนี้ นะครับไปหาซื้อเครื่องซื้อของอีกบัดที่เพิ่น ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วแล้ว ตอนนี้น้ำมันเครื่องก็ไหลโจกโจกพี่น้องโอ้ยดำก็กระดอกเปลี่ยนแต่เฮิงแล้วจะข้าวสิได้พี่น้องจะลืมไปแล้วจะลืมจะลงไปแล้วต้องเปลี่ยนตั้งแต่เฮิงปานใด เบิ่งเครื่องพี่น้องเอ้ยโอ้ยรถก็เก่าพี่น้องเอ้ย รถฮุนไดเนาะเก่ารถอีเถาให้แล้วพี่น้องพาซื้อเครื่องซื้อของ อืม เอาไงกับพาหาคบหากินพี่น้องเอ้ย อีเถาให้นี่ละมาเบิ่งด้านทางใต้อีกพี่น้อง อืมสิเป็นกล่องพี่น้อง ถ่ายกล่องเลย กล่องอยู่ในหันเนาะเออถ่ายน้ำมันเครื่องก็ต้องถ่ายกล่องพร้อมพี่น้อง มีแต่ขีดตมพี่น้องขีดตมขีดดินเก้าพี่น้องเอ้ยเปื้อน เก้าแห้งเปื้อนแห้ง อันนี้กำลังหั่นกล่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องกับเปลี่ยนกล่องเลย ตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันจะตัดเครื่องเรียบร้อยแล้ว สิไปแล้วพี่น้องบาทนี้ พอจะปั๊มน้ำมันอีกพี่น้องไปซื้อน้ำมันอีก ซื้อเครื่องอะไรพี่น้องวันนี้เลาะซื้อของซื้อเครื่องหมดละแต่ก็บ่ได้เห็นบ่ได้ดอกพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งจังเล็กจังน้อยแหละคันเห็นหลายมันก็สิยาวพี่น้องมัน เทิงนะ เทิงนะพี่น้องมื้อนี้นะ ไปแล้วพี่น้องบาทนะก็สิไปหาซื้อน้ำมันซื้อหยังต่อพี่น้องเอ้ย ไป นะ มามาพอทหารพี่น้องเอ้ย
อืมสบายดีพี่น้อง
หมอบ้านนอกพี่น้อง มา
มาหาซื้อมาซื้อเครื่องมาแล้ว
มาซื้อเครื่อง
เครื่อง
มาในเมืองพี่น้องมาในเมืองแล้วพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ในรถของหมอกอยู่เพิ่นมาเห็นจะมาซื้อเครื่องมาผู้เดียวเด้
นั่งรับมาไปซะแล้ว
อืมลูกสาวไม่มานำ
อ่า
มาผู้เดียวพี่น้อง มาผู้เดียวเพิ่น สิ ใส่หนีเพิ่นได้พี่น้องเป็นหนีเพิ่นซื้อเลขพี่น้อง
ใช่หนีใช่ชิ้น
ซื้อเลขลายแล้วเป็นหนีได้เดี๋ยวให้เพิ่นซื้อเลขให้เป็นหนีเพิ่น
คือลายแท้เนี่ยนะ
อืม เป็นหนีเลขเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
คือลายปีแท้เนี่ยนะ
ลายงวดได้
เออ
ได้เฮิงเลยสะสมไว้ซีโอมโฮม
ลายแสนพี่นะ
ลายเติบ ลายแสนเติบเป็นหนีเลขพี่น้องเขาก็วางสี่ร้อยแปดร้อยล้านนั่นแหละมันบ่ถือพี่น้องก็เป็นหนีกระจายกันลายแสนคือเก่า
สิบเลย
อืม ฮะ จากสิพ่อบ่พ่อพี่น้อง
เนี่ยก็เบิ่งแบบเหลือนี่ก็ได้
พ่อบ่พ่อจ่ายหนีเลขเพิ่นเมื่อหน้าบินพวนอาลานได้หลมมันแต่ละบินน่ะมันเท่าเลอ
เออได้ได้อยู่เนาะแต่ว่านั่นเนี่ย
บินตัวเลอมันมันเท่าเลอเป็นนี้ได้ไหมนะ
แต่ว่าอันนั้นเธอมันหักสิบพันก็ได้เด้ในเก้าพันก็ได้
ฮะ อ๋อ
แล้วสไลด์บินตรงหัดสาวกัน
อืม
สาว
เพิ่นไล่ก็พี่น้องลายแสนอะไรอังเด้
สี่สิบหกสิบ
โจมบ่เนาะพี่น้อง <laughs> โจมหนีเพิ่น
แปดสิบ ซื้อมา
อืม พอเลิกบาทนี่
สองแสนแต่แล้วมีมั้ง
เป็ดเสร็จ
แสนแปดสิบเจ็ด
ลืมแล้วมันเด้อ
เป็นหนี้นะพี่น้องจนจะหอดสามแสนพี่น้องสองแสนแปด
สองแสนแปดสิบเจ็ดพันพี่น้อง
แปดสิบเจ็ดพันพี่น้องเอ้ย เป็นหนี้เลขพี่น้องเอ้ย
ขึ้นกันอันนี้ใส่หนี้
วังแปดร้อยล้านสี่ร้อยล้านพี่น้องวันนี้
ใส่หนี้ทานหมอ
อืม
ใช่นี่ละ
ใส่หนี้ท่านบอเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นหนี้เพิ่นเป็นหนี้แล้วกระจาย
ใส่หนีข้างตลาดเลย
มาพอในตลาดในเมืองพี่น้องก็เลยใส่นั่นนี่เลย
อยากมี
บ่มีได้โอกาสติดไปมื้อนี้ ไม่ได้โอกาสไปซื้อมือนี่พี่น้องมาพอท่านก็ใส่ท่านนี้เลย ก็สิ
ไปซื้อเหล็กว่าแต่มันก็เลย
เอาเลขงูเห่าพี่น้องมื้อนี้ อืม
มันลงมาบอก
ลัดให้ แล้วก็แล้วเขาก็สิแจกย้ายกันแล้วพี่น้องบาดนี้แจกย้ายไปไปไปมั่นให้เก่าหั่นละบาดนี้
แน่นอน แรกแล้วเนี่ย ซื้อไปแรกมาละ
ยังยังไม่นำมาซื้อเขาก็เป็นน้ำมันเครื่องรถเมื่อกี้นี่
มานะอุว่าอุดมใส่พ่ออัน มันเข้ามาไง
ไปเพิ่
โอเอก็อ้อมมาพี่ละ
อ๋ออุดมใส
ไปเซอร์คนมาเออคนก็ขี่รถมาแล้วคือว่าแสงมาคนนี้เปลี่ยน
เออ เพิ่นจะมีฮอตแสดงมาเนาะ
พอเติงแล้ว
เออ
พอแล้ว
เออ
การนั้นมาอุดมใส่นั่นคือหมานั่นก็ขอเติงแหละ
ตอนนี้ก็มาหอดปั๊มน้ำมันเลยเนาะพี่น้องทางนั้นกับทางหลังปั๊มก็เป็น ทงหน้าเขาเลี้ยงกับเติมพี่น้องหอดปั๊มน้ำมันพอแล้วที่เฮามาซื้อประจำพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมันเปิดกำลังเอาใส่ถังให้พี่น้อง กำลังเอาน้ำมันใส่ถังให้เฮาตอนนี้ ใส่ทีละถังทีละถัง สิบกว่าถังพี่น้อง แล้วเลยพี่น้องใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วสิได้ไปแล้วพี่น้องรออีกลายหม่องลายบอลเพื่อสิแล้ว อืมไปได้ไหม
โดยขอบใจ
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ ใส่เรียบร้อยแล้วกลับแล้วไปดอกไปแล้วพอได้กลับบ้านออกไปว่าไป หาซื้ออีก เลาะทั่ว แต่น้ำมันพี่น้องเอาอาหารอีก อาหารหมูอาหาร แล้วมีแต่ห้องหมูเหมือนห้องวัวยังอยู่บนเอาเอาแต่ห้องหมู กำลังเอาขึ้นรถให้ ก็บ่ เรียบร้อยครบแล้ว มันกันได้แล้วอาหารกันได้แล้วพี่น้องยังอีก หลายอย่างอยู่ จะได้ก่อนจะวัน มาซื้อเลขแล้วพี่น้องวันนี้ ซื้อเลขแล้ว บินเงาหายกว่าหางวาวพี่น้อง อืม วางเงินแปดร้อยล้านนั่นแหละพี่น้องเขาก็อยากได้แปดร้อยนั่นแหละ อืม บ่ได้พลาดได้พี่น้องเอาอันสูงวดเขาซื้อบ่ได้พลาดพี่น้องแต่ว่า บ่ถือจักเทื่อ แสนสามสิบ อืมให้ได้แปดร้อยได้มื้อนี้พี่น้องแปดร้อยล้านได้มื้อนี้ได้ ซื้อน้ำมันเพิ่นนี่มื้อนี้ให้ได้แปดร้อยล้าน เป็นอยากเป็นว่าผมบินกับพี่น้องแสนนั่นกว่าผมได้มื้อนี้กะ ถ้าก็ใส่นี่มันบ้านนอกไปอัน สามแสนบ่พี่น้องอันนี้มาเอาอีกแสนกว่าบาทอีกแล้ว เขาอิ่มกับเมื่อยพี่น้องนะ เมื่อย เมื่อย พอบ่ เมื่อยแล้วบ่
อ่า
เมื่อยแล้วปิดประตูก่อนบาดพี่น้องเอ้ยนะมาปิดประตู นี่มานี่มานี่
ไปยังเลยอยู่
ประตูมาอยู่ประตู ห่างกันหน่อย โอ้ โอเค ครับผม ไปแล้วเลยพี่น้อง เอาสิ เมื่อไรกลับแต่บาทเลย ไปพอกันคลิปหนาวแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็กลับแล้ว